เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการก้าวทันตลาดทุนวันหยุดแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะจะพาไปฟังมุมมองของนักลงทุนหุ้นคุณค่ากันบ้างนะคะ ที่ส่วนใหญ่ก็มองแล้วว่าการลงทุนในหุ้นปันผลแล้วก็หุ้นระยะยาวนะคะ ก็ถือเป็นคำแนะนำอย่างหนึ่งเลย แต่ว่าภายใต้ตลาดหุ้นไทยที่ค่อนข้างผันผวนแบบนี้เองนะคะ จะมีคำแนะนำต่อการจัดสรรพอร์ตการลงทุนยังไงนะคะ วันนี้พาไปฟังผ่านมุมมองของคุณโสรัตน์ วณิชวรากิจ นักลงทุนหุ้นคุณค่ากันค่ะ
ครับขออนุญาตเรียกพี่เคนแล้วกันนะครับ
ครับครับคุณโซฮะ
พี่เคนมองภาพ รวมการลงทุนในไตรมาสที่2ของตลาดหุ้นไทยนี่เป็นไงบ้างแล้วเรามองทิศทางครึ่งปีหลัง น่าจะยังดีไหมครับ
โอ้โห คำถามนี้นี่สำหรับนักลงทุนอย่างเรานี่ถือว่าเป็นคำถามที่มีสองนัยยะนัยยะที่หนึ่งก็คือ
ครับ
ยากมากที่จะตอบ
ครับ
เพราะมันเป็นการคาดการณ์การคาดการณ์ก็จะมาซึ่งเหตุผลต่างๆและเหตุผลต่างๆณวันนี้กับวันพรุ่งนี้เปลี่ยนแปลงตลอดอันที่สองก็คือ
อืม อืม ครับ
เป็นคำถามที่เราเองจะไม่รู้สึกตื่นเต้นมากในฐานะนักลงทุนแบบ VI เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้กะเก่งเอาจังหวะตลาดว่า
อืม
Q2 จะเป็นยังไง Q3 จะเป็นยังไง
ครับ
แต่จึงทำให้คำถามลักษณะอย่างนี้เป็นคำถามที่ดี
อืม อืม
สำหรับการลงทุนทั่วไปแต่ถ้าเกิดการลงทุนแบบ
ครับ
VI เนี่ย
ครับ
หรือนักธุรกิจหุ้นเนี่ยจะเป็น คำถามที่เราเพิกเฉย
อืม
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า
ครับ
ไม่ว่าตลาดจะเป็นยังไงเราไม่ได้วิเคราะห์เพราะตลาดจะเกิดขึ้นโมเมนตัมที่จะขึ้นหรือลงเนี่ยมันอยู่ที่ภาวะเศรษฐกิจด้วย
อืม ครับ
ในภาพองค์รวมเพราะเป็นตลาดรวม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอยู่ดีๆหุ้นตัวหนึ่งจะขึ้นลงแล้วถามว่าค่าเฉลี่ยของหุ้น615ตัวจะขึ้นลงยังไงเพื่อให้เกิดค่าเฉลี่ยของตลาดเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคิดว่าถ้าเราศึกษาหุ้นแค่5ตัว10ตัวยังพูดยากเลยนี่600กว่าตัวอันนี้ขอออกตัวก่อนว่า
ครับ อืม ครับ ครับ
ไม่สามารถบอกว่าตลาดจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าบอกในมุมมองเรา
ครับ ครับ
ผมมองว่า นักลงทุนแบบนักธุรกิจหุ้นเราเนี่ยเราจะมองประเด็นของธุรกิจที่เราไปลง
อืม
ว่าธุรกิจนั้นมีผลกระทบในปีนี้ไหม
อืม
ถ้าเศรษฐกิจเป็นภาพนี้
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดมีผลกระทบแปลว่า กระทบยาวไหม
อืม
กระทบถึงขนาดเปลี่ยนพฤติกรรมหรือ fundamental คือพื้นฐานของกิจการไหม
ครับ
ถ้าเป็นการกระทบเล็กน้อยแล้วไม่ได้เปลี่ยน Q2 ถ้าราคา ตลาดราคาลง
ครับ
เรามาดูว่า cash flow กระเป๋าเรามีเงินเดือนเดือนหนึ่งสมมติเดือนหนึ่ง 20,000 บาท
ครับ
เราเหลือเงิน 10,000 บาททุกเดือนในการที่จะไปลงทุน
ครับ
และเราเห็นกิจการของเราน่าจะไม่กระทบมากคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าไม่กระทบเลย
ครับ
แล้วเป็นจังหวะของตลาดลงจะเป็นเรื่องที่เราดีใจมาก
อืม
เพราะเราจะได้ซื้อของที่ถูกลง
ครับ
แต่ถามว่าถ้าเป็นตลาดขึ้น
อืม
Q2 ของเราตลาดจะขึ้น
ครับ
เราก็ต้องมองว่าโอ้โหถ้าตลาดจะขึ้นเนี่ยเราก็ต้องซื้อก่อน
ครับ
เดี๋ยวตลาดขึ้นแล้วเราก็ไปขาย อย่างนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโมเมนตัมอย่างนั้นเนี่ยว่า Q นี้ซื้อ Q หน้าขายเนี่ยเป็นสิ่งที่
ครับ
สำหรับเราเนี่ยเราพยายามหลีกออกจากวงจรความคิดแบบนี้ออกไป
อืม
เพราะเป็นของวางเป็นวงจรของการกะเก็งกำไร
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องยาก แต่ถามว่าโอ้โหคุณเคนถ้าอย่างนั้นไม่เก็งกำไรเลยจะทำยังไงเขาบอกว่าไม่เป็นไร
ครับ
เหตุการณ์ไม่ว่าเราจะคิดยังไงกับตลาดว่าจะขึ้นหรือลงใน Q2 หรือครึ่งปีหลัง
ครับ
เราจะคิดอะไรกับเขาก็แล้วแต่มันก็จะเกิดขึ้น
อืม
เราก็เลยถามว่าไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบไหน
ครับ
เราจะได้ประโยชน์แบบไหนนั่นคือน่าสนใจกว่าไหมเช่น
อืม
คุณโซ่บอกว่า
ครับ
Q2 น่าจะขึ้นไหมครึ่งปีหลังน่าจะขึ้นหรือลงเราบอกว่าเอาอย่างนี้ถ้าขึ้นก็ได้ประโยชน์
ครับ ครับ อืม
ถ้าลงก็ได้ประโยชน์เราเอาวิธีนี้ดีไหม
อ่า
จะบอก แล้ว พี่เคนพยายามจะให้โซ่ ออกจากความกังวล
อืม
ใจว่า
ครับ
ภาวะตลาดจะเป็นยังไงเนี่ย มันอยู่ที่ภาวะเศรษฐกิจโดยภาพรวม
ครับ
และไม่ใช่เมืองไทย มันทั้งโลก
ครับ
จึงกว้างใหญ่พอที่จะมีเหตุผล
อืม
ที่บอกว่าลง
อืม
ในฝั่งหนึ่ง
ครับ
และก็บอกว่าขึ้นในอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ได้อย่างมากมายจนเรารู้สึกว่า เราจะเชื่อใครดี
ครับ
แม้บทสัมภาษณ์นี้ยังมีคนบอกว่าลงและก็มีคนบอกว่าขึ้นตกลงเราจะเชื่อใคร
อืม
ก็เลยต้องมาใช้วิจารณญาณอีกมากมายว่าติดตามคนนี้ต่อไปว่าคนนี้เคยพูดแล้วแม่นกี่เปอร์เซ็นต์คนนี้ไม่พูดแม่นกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ผมพยายามจะบอกกับโซ่ว่า ถ้าเราเดินออกมาจากวงจรนี้สักนิดนึง
ครับ
แล้วก็มองลงไปว่า ถ้าขึ้นเราได้ประโยชน์อะไรถ้าลงเราได้ประโยชน์อะไรแล้วเรา
ครับ
กำหนดกลยุทธ์ยุทธศาสตร์เราให้ใครๆอย่างนั้น
ครับ
ถามว่าโอ้โหแม่พี่พูดไปพูดมาพี่ไม่ได้ตอบนี่บอกว่า
ครับ
เฮ้ยมันเหมือนกับไม่ได้ตอบนะแต่นี่คือสิ่งที่เราสำเร็จมา
อ่า
และเราไม่ได้กะเก็งตลาดเอ้าพี่จะไม่กะเก็งตลาดแล้วพี่จะรู้อย่างบอก เพราะการวิเคราะห์เนี่ยอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาบอกว่าเขาไม่ใช่นักวิเคราะห์เศรษฐกิจนะ
อืม
เพราะเขาเป็นนักวิเคราะห์ธุรกิจ
อืม
เราก็บอกหลักการสำคัญในขณะที่เราเป็นนักธุรกิจหุ้นอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ต้องมาวิเคราะห์กิจการว่ากิจการที่เรามองอยู่
ครับ
5-6 กิจการมีผลกระทบไหมถ้ามีผลกระทบโอ้ถ้าเป็นลักษณะนี้แปลว่าพื้นฐานราคาอาจจะเป
ครับ
ลี่ยนยาวเปลี่ยนสั้น
อืม
ระยะยาวเปลี่ยนไปถ้าเปลี่ยนแบบนี้เราก็ต้องเปลี่ยนตัว แต่ถ้าไม่เปลี่ยนแบบ พื้นฐานแล้วก็รอจังหวะการซื้อ
ครับ
แต่ถามว่าอ้าวถ้าพี่เคนมองอย่างนี้ว่าพื้นฐานเปลี่ยน
อืม
แต่ตลาดราคาขึ้นล่ะ
ครับ
เช่น เรามาคุยในความจริงว่าถ้าเกิดพี่เคนถือหุ้น ABC ถือหุ้น A ไว้ตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วตลาดราคาขึ้นเพราะฉะนั้นเราควรจะซื้อวันนี้ไหม
อืม
เราก็เลยบอกว่า โอเคการจะซื้อวันนี้นี่คำถามที่ดี
ครับ
คำถามว่าราคาตลาดจะขึ้นหรือเปล่านั่นอีกหนึ่งคำถาม
อืม
ถามว่าณวันนี้ถ้าตลาดลง
ครับ
ราคาหุ้นเราลงไหม
อืม
ไม่รู้
อืม
และถ้าเกิด Q2 ราคาตลาดขึ้น
อืม
และราคาหุ้นเราขึ้นไหม
อืม
ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้
มันไม่เกี่ยวกันไง
ครับ
มันอาจจะมีผลกระทบแต่มันไม่ได้เกี่ยวกันแบบตรงๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกอ้าวตกลงคุยกับพี่เคนมา10
ครับ
นาทีตกลงไม่ได้อะไรเลยบอกว่าสิ่งที่ได้ก็คือแนวคิดที่บอกว่ากลับไปดูกิจการตัวเองซะ
อืม
แล้วตกลงว่าถ้า Q2 มันตกลงล่ะ
ครับ
ถามจริงๆเถอะ มีใครรู้หรอ ว่ามันจะตกหรือจะขึ้นแม้แต่คนสัมภาษณ์วันนี้จะตกมันอาจจะไม่ตกวันนี้จะขึ้นปากกาหักเยอะแยะ
อืม ครับ
ถามว่าถ้า Q2 หรือครึ่งปีหลังมันจะขึ้น แล้วเราควรจะทำไง
อืม
มันจะตกแล้วเราควรจะทำไง
ครับ
ก็บอกแล้วว่าแก่นสำคัญของการวางกลยุทธ์และการก่อความคิดก็คือ
อืม
ไม่ว่าตลาดจะขึ้นหรือลงเรากำหนดไม่ได้
อืม
แต่เรากำหนดกลยุทธ์ที่เรารู้ในกิจการของเราแบบทะลุปรุโปร่งได้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าราคาวันนี้ กลับมาคำถาม พี่เคนถ้าราคา Q2 ราคาของหุ้นที่พี่เคนดูอ่ะ
อ่าครับ
มันมี Q2 มันอาจจะตกนะแต่
ครับ
Q ครึ่งปีหลังมันจะขึ้น
ครับ
พี่จะทำยังไง
อืม
ผมก็จะถามโซ่
อืม
แล้วถ้าเกิด Q2 มันไม่ตกแล้วมันขึ้นล่ะ
อ่า
พี่จะทำยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นพี่เลยบอกว่าเอาอย่างนี้เรากลับมาดูราคาวันนี้ไหม
ครับ
ว่าราคาวันนี้ของคุณพี่เคนน่ะลดลงมาแล้วโอเคไหม
อืม
ถ้าเพียง มันยังไม่โอเคผมน่าจะมีส่วนลดอีกสัก 5% ผมจะโอเค
ครับ อืม
ก็รอวันนั้นที่ 5% มาถึง
อืม
แล้วก็ลง
ครับ
แม้ว่าราคาจะขึ้นหรือลงในตลาดจะขึ้นหรือลง
ครับ
ไม่มีผลกระทบโดยตรงกับหุ้นตัวนั้นเพราะเราจะเฝ้ามองหุ้นตัวนั้น
อืม
ตอบคำถามโซ่ว่าแล้วถ้า Q2 ถ้าอย่างนี้จะตอบว่าขึ้นหรือลงดีอะพี่บอกว่าเอาอย่างนี้พี่ไม่อยากบอกว่าขึ้นหรือลง
ครับ ครับ
พี่อยากจะบอกว่า ไม่ว่าขึ้นหรือลงเราต้องได้ประโยชน์กับเขา
อืม
2ไม่ว่าขึ้นหรือลงเราต้องไม่เสียประโยชน์กับเขา เช่น
อ๋อครับ
การเสียประโยชน์เอาพี่เคนเสียประโยชน์อะไร
อืม
ความรู้สึก เพราะเราถือหุ้นเราถือยาวอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าเรามัวกะเก็งตลาดว่า เฮ้ยตลาดมันน่าจะขึ้นนะหรือตลาดมันน่าจะลงนะ
ครับ ครับ
เราไปกะเก็งมันและถ้าเกิดตลาดมันไม่เป็นอย่างนั้นเราจะเสียความรู้สึกว่าโอ้โห
อืม
รู้งี้
อืม
น่าจะซื้อ
ครับ
รู้นี้น่าจะขายเราบอกว่าเฮ้ยอย่ารู้งี้เราคิดว่า
อืม
ราคาพื้นฐานคืออะไรส่วนลดเท่านี้พอใจพอใจก็ซื้อวันนี้
ครับ
ถ้าคิดว่าอยากต่อรองอีก 5% เพราะดูจากพื้นฐานและกิจการมันน่าจะมีการยุบตัวลง
ครับ
ก็รอวันนั้น
อืม
คำถามของโซ่ก็คือแล้วครึ่งปีหลัง
อืม
ตลาดจะดีหรือไม่ดีผมบอกว่า
ครับ
เอางี้ ครึ่งปีหลังถ้าเราจะมาวิเคราะห์จริงๆเนี่ยเศรษฐกิจมันน่าจะดีขึ้น
อืม
คำว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นแปลว่าโลกมันก็น่าจะดีขึ้นนะเพราะมันอัดกันโอ้โหมากมายอเมริกาก็สัญญาณดียุโรปมันก็โดนอัดเข้าไปขนาดนั้น
ครับ ครับ
มันก็น่าจะดีญี่ปุ่นก็อัดอยู่ก็น่าจะดีขึ้นจีนก็พยายามอัดอีก
อืม
ตลาดอัดอย่างเงี้ยตลาดน่าจะดีขึ้นแล้วสภาพคล่องดอกเบี้ยก็ลง
ครับ
ตลาดยังไงก็ต้องดีขึ้นเนี่ย
อืม
เราจะพูดอันนี้คือพูดตามหลักการของข้อมูลที่เกิดขึ้น
อืม
แต่ถามว่าบางครั้งเนี่ยการกะเก็งกำไรเนี่ยมันมักจะตรงกันข้ามเนี่ย
อืม
เมื่อทุกคนมองว่ามันจะขึ้น
ครับ
เดี๋ยวมันจะลง
อืม
ทุกคนมองว่าลงเดี๋ยวมันจะขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะในขณะที่คนทุกคนมองจะขึ้นในรอบนี้มันจะลงหรือเปล่า
ครับ อืม
แปลว่าการที่บอกว่าเศรษฐกิจ เติบโตขึ้นไม่ได้หมายถึงว่าตลาดจะต้องหุ้นขึ้นนะ
อืมครับ
มันไม่เป็นบัญญัติอย่างนั้นตลอดเวลาความยากก็คือว่าณวันนี้ราคาสูง
อืม
แต่ถามว่าตลาดจะขึ้นต่อไหมมีการกะเกงว่า ถ้าราคาสูงราคาต้องกลับมาที่เดิม
อ๋อครับ
แปลว่าตลาดต้องลง
อืม
แต่การราคาที่ลงเพราะผลประกอบการจะต้องลดลง
อืม
แต่ถามว่าผลประกอบการไม่ลดลงราคาขึ้นได้ไหม
อืม
ก็ได้มีอีกปัจจัยหนึ่งมีอะไรสภาพคล่อง
อืม อ๋อครับ
มหาศาลจากเงินฝากจากอะไรที่คนไม่มีทางเลือกในการลงทุนแล้ว
อืม
และไม่การันตีเงินฝากแล้ว
ครับ
ก็อยากจะเข้ามา ซึ่งคนเหล่านี้ก็ได้ฟังว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยกำไรดี
อืม อืม
เร็วไอ้นี่ก็รวยไอ้นี่ก็รวยนี่เพราะไอ้คนจนมันไม่พูดถึงหรอก
ครับ <chuckles> ครับ
คน ใครกำไรก็เก๊กใหญ่เลย
ครับ
เขาก็มาด้วย mindset แบบนี้ไง
ครับ
เพราะเขาก็มาแล้วยังมีคนแบบนี้เข้ามาตลาดอีกเยอะมาก
อืม
เพราะฉะนั้นตลาดจะขึ้นได้ไหมขึ้นได้ถ้า demand supply
อืม
เพราะคนก็ยังซื้ออยู่ตลาดมันก็ขึ้นได้ขึ้นได้ตลอดเวลาถามว่าแล้วขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็น fundamental บอกโอ้โหมันเป็นการกะเก็ง
อ๋อ
ซึ่งถามว่ามันระยะยาวไหมเราไม่รู้ไง
อืม
มันอาจจะสั้นหรือมันอาจจะยาวกว่าแต่เราต้องมีหลัก
อืม
ในการยึด
ครับ
แล้วหลักในการยึดของเราคือหลักในการยึดในการเป็นภาคธุรกิจ
อืม
เอาละถ้าถามอย่างนี้แล้วภาคธุรกิจอุตสาหกรรมอะไรที่เราคิดว่ามันน่าจะมีแนวโน้มที่ผ่านวิกฤตหรือว่าผ่านความขมุกขมัวของเศรษฐกิจอย่างนี้ไปได้
อืม ครับ
เราก็ต้องยอมรับว่ามันมีกิจการมากมายในภาคอุตสาหกรรมต่างๆที่ได้ประโยชน์เช่น รัฐบาลกำลังอัดเงินเข้ามา
อืม
รับเหมา การจะต้องสร้างนู่นสร้างนี่
ครับ
คนสร้างก็ต้องได้ประโยชน์เราคิดง่ายๆใช่แล้วใครบ้างก็ไปดูต่อ
อืม อืม
แล้วเขาสร้างด้วยอะไรเขาสร้างด้วย ด้วยตัวเขาปั้นขึ้นมาปั้นน้ำเป็นตัวเหรอเขาก็ต้องใช้วัสดุอื่นต่างๆแล้ววัสดุนั้นคืออะไร
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ไปดูเหตุมันก็จะเริ่มไต่ไป
อืม
พอเป็นอย่างนี้อ่ะเนี่ยคือการไต่ว่าวงจรหนึ่งกลับมาแล้วเราคิดว่า
อืม
ถ้าอย่างนี้ดอกเบี้ยจะต้องลดลงครึ่งปีหลัง ถ้าดอกเบี้ยเศรษฐกิจมีค่าเงินบาทแข็งไป
อืม ครับ
พอแข็งไปส่งออกก็น่าจะเหนื่อยนะช่วงนี้
อืม
EU ก็มีปัญหาอะไรน่าจะเหนื่อยอ่ะแปลว่าส่งออกน่าจะไม่ดี
ครับ อืม
อันนั้นคือเราพูดในภาพกว้าง
อืม
พี่เคนบอกว่า ได้
อืม
แต่ตีประเด็นนี้ไม่ได้
อ๋อ
เอามาเป็นสาระไม่ได้
ครับ
เพราะถ้าบอกว่าส่งออกไม่ดีเพราะค่าเงินแข็งตัวไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ปัจจัยเดียว
คุณต้องไปดูในกิจการนั้น
อืม
ว่ากิจการนั้นเขาบอกอ๋อค่าเงิน30เขาก็ดี
ครับ
เพราะว่าเขามีกลยุทธ์นี้เขากำลังจะออกผลิตภัณฑ์นี้แล้วเขาเป็นเจาะตลาดนิชซึ่งพวกนี้ไม่เกี่ยงเรื่องราคาเขากำลังทำแผนลดต้นทุนของเขาอยู่
ครับ
แต่เรากำลังจะใช้คำว่า sector ส่งออกคงเหนื่อยนะ
อืม
เพราะบาทแข็งมาก เราก็ทิ้งประเด็นนั้นไป
อืม
ทั้งกลุ่มนั้นอาจจะมีเพชรประกายอยู่2ตัว
อืม
เราก็ไม่สนใจ
อืม
รับเหมาน่าจะดี
อืม
โดย logic เมื่อกี้บอกไป
ครับ
เราก็โอ้อย่างนี้ต้องดูรับเหมาโอ้แต่มันแพงเท่านั้น
อืม
ใครจะรู้ว่า ความดีของเขาอะที่เขาจะได้อะมันถูกรับไปด้วยราคาที่สูงเกินไปแล้ว
อืม ครับ
เราอาจจะไปซื้อ ที่ดอยอีกก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นพี่เคนก็เลยคิดว่าการบอกภาคธุรกิจว่า property น่าจะดีขึ้นเพราะดอกเบี้ยลดลงรับเหมาน่าจะดีส่งออกน่าจะแย่อิเล็กทรอนิกส์น่าจะเป็นอย่างนี้
อืม อืม
มันเป็นภาพที่ก็ดีในการที่ลงสแกนแต่ถามว่าเมื่อกี้บอกส่งออกจะมี2ตัวที่เป็นเพชรอยู่นะ
อืม อืม ครับ
รับเหมาแพงหมดเลยอย่าพึ่ง
อืม
ไอ้ภาพเหล่านี้มันจะถูก เปลี่ยนไปหมดเลยเพราะเราจะไม่ไปดูในอุตสาหกรรมที่ไม่ได้ประโยชน์
อืม อ๋ออืม
กลายเป็นว่าเราเป็นนักวิเคราะห์ เศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรม
อืม
แล้วตัดประเด็นอุตสาหกรรมที่ไม่ดีทิ้งหมดเลย
อืม
ปีเตอร์ลินช์บอกว่า เฮ้ยกิจการที่มันไม่ดีกิจการที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่มันน่าเบื่ออย่างโลงศพ
ครับ
มีบริษัทหนึ่งนะ เขาบอก demand เขาแข็งแกร่งมากทางเลือกลูกค้าไม่เลือกน้อยมากเขากำไรโตขึ้นทุกปี
อืม ครับ
แล้วนี่จะเป็นการถ้าเราบอกโลงศพอุตสาหกรรมไม่เอา
อืม
แต่ไอ้กิจการนั้นมันดีมากเพราะฉะนั้นเอาแล้วตกลงสรุปว่าอะไรสรุปว่า โอเคมหภาคคือนักวิเคราะห์เศรษฐกิจ
ครับ
ก็ดี นักวิเคราะห์ ภาคอุตสาหกรรมทางเศรษฐกิจก็ดี
อืม
แต่อย่าลืมว่าถ้าเราจะเป็นนักลงทุนที่เป็นนักธุรกิจจริงๆ
อืม ครับ
ที่เป็นเจ้าของกิจการจริงๆเราจะต้องมองกิจการนั้นๆ
อืมพี่เคนต้องเน้น turn around ด้วยไหมครับการลงทุน
พี่เคนไม่เน้น turnaround
อืม
เป็นคำถามที่ดีนะ
อืม
พี่เคนรู้สึกว่า วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าหุ้น turnaround 10 ตัวจะ turnaround จริงๆก็คือไม่มี
อืม
หรือจะถ้า100ตัวอาจจะมี5ตัว
อ่า
เพราะฉะนั้นมันเป็นความยากที่จะ turn จริงไม่ turn จริง
อืม
พี่เคนจะเน้นลงทุนบริษัทที่หลัง turn แล้ว
เอาเห็นความชัดเจนแล้ว
คือชัวร์แล้วว่า turn แน่ๆ
อืม
และมีกำไรแล้ว
อืม
เราถึงจะลง
อืม
ถามว่าโอ้พี่เคนถ้าเป็นอย่างนี้โถพี่เคนใจปลาซิวว่าถ้าอย่างนี้จะได้กำไรเหรอผมว่า
ครับ
กำไรเนี่ยเป็นเรื่องที่เราอยากได้
อืม
แต่สิ่งที่เราอยากได้มากกว่า คือไม่ขาดทุน
อืม
เพราะการขาดทุนเนี่ย มันปวดร้าวอ่ะ
ครับ
แล้วอุตส่าห์ทำมาตั้งนานมันขาดทุนเนี่ยมันโอ้โหกว่าจะคืนตรงนี้มันยากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากได้มากที่สุด
ครับ อืม
คือการไม่ขาดทุน
ครับ
สิ่งที่อยากได้รองลงมาคือการกำไรถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถามใหม่
อืม
พี่เคนทำไมต้องทำคำพูดให้มันยากขนาดนี้ ก็บอกถ้าถามใหม่ก็จะตอบว่าสิ่งที่เราอยากได้ที่สุดก็คือกำไร สิ่งที่ไม่อยากได้คือขาดทุน
ครับ อืม
กลับมา พระพุทธเจ้าบอกว่าอ้าว มีพระพุทธเจ้าด้วยพระพุทธเจ้าบอกว่า
ครับ
ความอยากมีสองอย่าง
ครับ
อยากจะสำเร็จกับอยากที่จะ ไม่ให้ไม่สำเร็จถูกไหม
อืม
คือเราไม่อยากไม่สำเร็จแต่เราอยากจะสำเร็จทั้งคู่ล้วนเป็นความอยาก
อืม
พอเข้าใจไหม
ครับก็คืออยากทั้งคู่
อยากทั้งคู่แต่อันนี้อยากไม่เอาอันนี้
อืมอืมอืม
แล้วก็อยากเอาอันนี้
ครับ
เราก็เลยเอามาดัดแปลงว่าเอ้ยทำไมพระพุทธเจ้าต้องพูดให้งงอ่ะ
อืม
ก็อยากอันนี้กับไม่อยากอันนี้ก็ได้ไม่ใช่
ครับ
อันนั้นก็คือความอยากที่จะไม่อยากได้ มันเป็นความอยากอีกเหมือนกัน
อืม อืม
โอ้แต่เราเห็นแล้วพลังเยอะกว่าพี่เคนก็เลยมาดัดแปลงว่า
อืม
เราอยากที่จะไม่ขาดทุนเป็นเรื่องแรก
อืม
อยากที่จะไม่ขาดทุนนี่เรื่องสำคัญพอเรายกประเด็นว่าเป็นความอยากไหมไม่ขาดทุน
อืม อืม
เป็น
เป็น
กำไรเป็นความอยากไหม
ก็เป็น
ทั้งคู่เป็นความอยากไง
<laughs> ครับ
ไม่ใช่ไม่อยาก
อืม
ไม่อยากขาดไม่อยากไม่ขาดมันไม่ใช่ไม่อยากขาดทุนไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ ครับ
คุณต้องอยากที่จะไม่ขาดทุนเมื่อไหร่ก็ตามที่ตั้งเป้าอยากที่จะไม่ขาดทุนเนี่ยเรื่องขาดทุนมันจะเป็นเรื่องในหัวอันแรกเลยไง
ครับ
เพราะฉะนั้นตอบคำถามว่าตกลงว่า เราจะมานั่งกะเกณฑ์ว่าตลาดจะขึ้นหรือลงเหรอ
อืม
เราจะเป็นนักวิเคราะห์ภาคอุตสาหกรรมเชิงเศรษฐกิจหรือภาคมหภาคเชิงเศรษฐกิจ
อืม
เรารู้สึกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมีความเสี่ยง
อืม
แต่การวิเคราะห์กิจการนั้นๆน่ะความเสี่ยงมันจะต่ำกว่า
อืม
เราเลยเล่นสิ่งที่ความเสี่ยงต่ำกว่า
อืม
แล้วใส่ความอยากที่จะไม่ขาดทุนมากๆเพราะไปอยู่สองโซนเนี้ยมันเสี่ยงเยอะความเสี่ยงเยอะก็อาจจะขาดทุนเยอะ
อืม ครับ ครับ
เป็นต้น
ครับ อย่างนี้การเข้าไปซื้อหุ้นของพี่เคนเนี่ยเห็นว่าต้องมีการซื้อแบบอยู่ในอันดับต้นๆของผู้ถือหุ้นตรงนี้เพื่ออะไรครับพี่
ใช่ ใช่ เป็นคำถามที่ดีมาก มีหลายองค์ประกอบคนเรามีจุดแข็งจุดอ่อนแตกต่างกันแต่จะพูดให้ง่ายที่สุดก็คือเป็นการบีบให้ตัวเรา
อืม
จะต้องลงทุนแบบโฟกัส
อืม อืมคือเราไปร่วมด้วย
ห้ามลงทุนซีซัว
อืม
ไม่ใช่ว่าเราบอกซื้อหุ้นนิดเดียวก็พอ
ครับ
ถ้าซื้อหุ้นนิดเดียวพอพี่เคนซื้อได้เป็นร้อยหุ้นเลย แล้วมันก็จะวุ่นวายมากถ้าพี่เคนบอกไม่ได้
อืม
คุณซื้อได้เต็มที่เนี่ย8หุ้น8หุ้นเองเหรอแปลว่าแต่ละหุ้นก็ต้องเยอะใช่
ครับ
โอ้โหแต่ ไม่เอาว่ามันเสี่ยงถ้าเสี่ยงก็ห้ามซื้อไง
อ่า
มันถูกเราบีบแล้วไงด้วยหลักการของเราเราบีบแล้ว
ครับ
แต่ถามว่า อีกวงจรหนึ่งคืออะไรอีกวงจรหนึ่งโซ่เราต้องเข้าใจว่า
อืม
เราคือนักธุรกิจหุ้นไง เราเข้าไปเพื่อเป็นเจ้าของร่วมกิจการกับเขา
อืม อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากว่าจะเฟ้นหาความเป็นเจ้าของที่ดีๆ
ครับ
และเราอยากจะไปร่วมเป็นเหมือนครอบครัวเหมือนแต่งงานกันนะ
ครับ
แล้วกว่าเราจะหาเขาเจอผู้หญิงคนนี้กว่าจะหาเขาเจอใช่ไหม
อืม อืม
ในความเป็นจริงนี่ลงทุนในหุ้นนี่ง่ายกว่า
ครับ
เพราะว่าผู้หญิงกว่าจะหาเจอเขาอาจจะบอกอ๋อเธอก็ไม่ใช่ผู้ชายในฝันฉันฉันก็หาผู้ชายในฝันของฉันเหมือนกัน
ครับ
ไม่ใช่หาเขาเจอแล้วเขาจะละแต่เนี่ยเราหาเขาเจอในกิจการเนี่ย
อ่า ครับ
แล้วเขาบอกห้ามมาซื้อหุ้นเขามันไม่ใช่ไงเขาก็ต้องได้เราเข้าไปซื้อหุ้นเขาเนี่ย
อ่าอ่า ครับ
เรารู้สึกมีความสุข
อืม
และพอดีสไตล์พี่เคนเป็นนักธุรกิจที่อยากจะเขาเรียกว่าชอบที่จะเรียนรู้ในกิจการลึกๆชอบที่จะรู้กำหนดกลยุทธ์และเราก็มีความสามารถของเราด้วย
อืม ครับ
ที่บริหารกิจการจริงๆเราอยากจะแบ่งปันประสบการณ์เนี่ยเพื่อทำให้ธุรกิจที่เราลงทุนเนี่ย
อืม
หุ้นที่เราลงทุนเนี่ย เติบโตไปด้วยกับเรา
อืม
มีกิจการที่ synergy ไปกับเรา
ครับ
มีแนวคิดดีๆของการจัดการของเราไปร่วมผสมทำให้เขาดีขึ้นเพราะพี่เคนรู้สึกว่าในยุคต่อไปของนักลงทุนในประเทศไทยในฐานะที่พี่เคนเป็นเราเป็นนักธุรกิจหุ้น
อืม ครับ ครับ
เราอยากให้นักลงทุนในประเทศไทยมีคุณภาพ
อืม
คุณภาพไม่ใช่คุณภาพที่คุณจะไปหากิจการดีๆ
อืม
เขาเรียกว่า Join the Winner
ครับ
แต่เป็นคุณภาพที่คุณจะต้องเข้าไปร่วมสร้าง winner ให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นด้วย
อืม
เราอย่าไปเกาะเขาแล้วได้ราคาได้ปันผลจากเขา
ครับ
แต่เราเข้าไปช่วยเขาด้วย
ครับ
เช่นประชุมผู้ถือหุ้นเราไม่เคยเจอปีหนึ่งครั้งสองครั้งเราก็เอาข้อเสนอ10ข้อที่เราคิดว่าจะทำให้กิจการของเราที่ถือหุ้นเนี่ย
ครับ
นำเสนอให้กับเจ้าของ
อืม
ได้แลกเปลี่ยนคุยกัน
ครับ
พี่เคนว่าสิ่งนี้จะทำให้บริษัทในตลาดทรัพย์รู้สึกว่า happy มาก
อืม
เรามีผู้ถือหุ้นอยู่ 2,000 คนมี 2,000 ไอเดียมาช่วยกันแล้วก็บอกเขาว่าพี่ครับ
อืม
พี่สุพจน์ครับเขาเป็น CEO พี่สุพจน์ครับ ยังไง
อืม
ผมก็ดูโรงหนังของพี่ครับโอ้ยแปะน้องเป็นผู้ถือหุ้นด้วยแล้วก็เป็นลูกค้านี่
ครับ อ่า ครับ
เพราะผมถือว่าผมมาใช้บริการที่ ที่นี่ก็เป็นบริษัทของผม
ครับ
วงจรภาพจะเปลี่ยนไปหมดเลย
อืม
และถ้าเกิดเป็นอย่างนี้โซ่จะรู้สึกว่ามีความสุขจ้ะพี่เคน
อืม
เราได้ติดตามเราได้นำเสนอเราได้คุยกิจการดีๆเราก็เป็นเจ้าของตลอดไปถ้าราคามันขึ้นมากเกินไปเราก็ขายทิ้งบ้าง
อืม ครับ
บางส่วนสัก 25% เราก็ได้กำไรมาบ้างเพื่อไปดูหุ้นตัวอื่นแล้วไปใช้จ่ายก็ได้
อืม อืม
แต่ถ้าหุ้นลงเกินไปเราก็เอา 25% นั้นมาซื้อกลับบ้าง
อืม
แต่ฐาน 50-75% เรายังถืออยู่
อืม
ก็ยัง happy ตลอดไปถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บถ้าทั้งตลาดเป็นคุณภาพที่เรียกว่าคุณภาพแบบอีกหนึ่งแบบอย่าง
ครับ
ไม่ใช่เป็นการ join the winner ไปเกาะเขาอย่างเดียวแต่เป็นการช่วยกันพัฒนาไปด้วยกัน
อืม ครับ อืม
เราจะเริ่มมีความคิดที่ว่ากิจการเราจะดียังไงเนาะ
อืม
เราจะช่วยเขายังไงเนาะ
ครับ
เติบโตไปพร้อมกับเขา
อืม
ไม่ใช่รอคอยเขาอย่างเดียวแล้วถ้าเขาไม่ดีเราก็เตะทิ้งเราไปเปลี่ยนหุ้นหนีไม่เราก็ช่วยกันไปถ้าเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่
อืม
ความว่างหรือเวลาที่เราจะแบ่งสำหรับเฮ้ยตลาดจะเป็นยังไง
อืม
เฮ้ย Q2 จะเป็นยังไง
ครับ
ครึ่งปีหลังมันน่าเป็นไงเงินเฟ้อมันน่าจะเป็นอย่างนี้ดอกเบี้ยมันจะเริ่มน้อยลงกรีซตกลงว่ากรีซจะจ่ายไหม
อืม อืม
ถ้าไม่จ่ายแล้ว EU จะทำยังไงแล้วอเมริกาจะ คือไอ้เรื่องพวกนั้นน่ะคิดสนุกได้แต่ถามว่าคิดไปแล้วคุณต้องรู้100เรื่องเหรอ
ครับ อืม อ๋อ
เรารู้แค่2เรื่องก็พอไหม
ครับ
แล้วเวลาที่เหลือเราไปทำให้กิจการเราดีขึ้นหรือมีความสุขในเรื่องอื่นดีกว่าไหม
อืม
การลงทุนมันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต แต่ถ้าเราดำเนินชีวิตให้ถูกต้องการลงทุนมันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของชีวิต
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยน mindset อย่างนี้
ครับ
คนจะลดการกะเก็งตลาดลง
อืม
แล้วกลับมาอยู่ในวัตถุประสงค์ของตลาดหลักทรัพย์คือการเป็นเจ้าของหุ้นเจ้าของนักธุรกิจหุ้นอย่างแท้จริง
อืม
ความสุขของนักลงทุนจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ครับ
เพิ่มขึ้นจากกำไรของกิจการที่มากขึ้นเพิ่มขึ้นจากการได้มีโอกาสที่เราได้นำเสนอข้อดีๆถึงกิจการ
อืม ครับ
ไม่ได้เพิ่มขึ้นที่รอคอยว่าเมื่อไหร่ราคาจะขึ้นหรือราคาจะลง
ครับ อืมครับอย่างนี้พี่เคนผ่านมาหลายวิกฤตแล้วช่วยฝากแนวคิดหรือว่าข้อคิดให้กับนักลงทุนนิดหนึ่งนะว่าความผิดพลาดเนี่ยจะต้องมีการแก้ไขปัญหาอุปสรรคอย่างไรบ้างในการลงทุนในตลาด
ความเป็นจริงเนี่ยสิ่งที่เรากลัวที่สุดก็คือ เรากลัวว่าเขาไม่รู้ว่าเขาไม่รู้อะไร
อืม
นักลงทุนรายย่อยเป็นนักลงทุนหลัก
ครับ
60% 70% ของตลาดหลักทรัพย์
อืม
ในฐานะที่เราก็มาช่วยงานตลาดหลักทรัพย์เราก็อยากจะให้นักลงทุนทั้งหมด
ครับ
คือกลับมายืนอยู่ที่วัตถุประสงค์ของตลาดคือการลงทุนแบบเป็นนักธุรกิจหุ้นจริงๆเขาจะกะเก็งตลาดตลอดเวลาเรารู้ว่ามันมีวิธีการมากมายในการทำกำไรกับราคาที่เปลี่ยนแปลง
อืม อืม ครับ
แต่ราคาที่เปลี่ยนแปลงมันไม่เป็นความเสถียรภาพ
อืม
วันนี้ได้พรุ่งนี้ก็เสีย
อืม
เราจะไปเบส กับสิ่งที่ขึ้นลงตามภาวะอารมณ์ของคนตลอดเวลาเนี่ย
ครับ
กำไร มากกำไรน้อยขาดทุนมากขาดทุนน้อยสุดท้ายจบลงด้วยโรคต่าง
อืม
ๆโรคหัวใจกำเริบโรคเครียดโรคซึมเศร้า
ครับ
ไม่อยากอยู่ในสังคมตอนนี้ก็อยากจะเก๊กอยากจะออกสังคมตลอดเวลาเพราะเราได้กำไรเยอะเราก็อย่าไปบอกว่าทุกคนแล้วว่าเราได้กำไร
ครับ ครับ
วันนี้ก็หายไปเพราะเราขาดทุนมา
อืม
วงจรชีวิตอย่างเงี้ยมันเป็นวงจรชีวิตที่แลกมาด้วยกำไรสูงสุดจริงเหรอ
อืม
ถ้าการกะเก็งราคาของนักลงทุนรุ่นใหม่ที่เข้ามา
ครับ
ทำให้การกะเก็งราคาแล้วคุณได้กำไรมหาศาล
อืม
คุณอาจจะยอมรับสิ่งนี้ได้
อืม
จริงเหรอ
อืม
ถ้ามันไม่ได้กำไรเลยล่ะบางคนเล่นขาดทุนมาตลอดเวลา
ครับ
หุ้นตัวเดียวกันขาดทุนได้อีกคนหนึ่งกำไรมหาศาลได้
อืม
ถูกไหมโซ่
ครับ
แล้วเขาก็ได้ตรงนี้เป็นของแถมเนี่ยโรคภัยก็จะเป็นซึมเศร้าเนี่ย
อืม
แล้วจริงๆนี่คือผลลัพธ์ของการเป็นนักลงทุนที่จะมีความสุขและประสบความสำเร็จเหรอเพราะฉะนั้นอยากจะฝากเตือนว่า
อืม
ผมเองก็ผ่านวิกฤตมาแล้วก็ผิดพลาดมาเยอะความผิดพลาดทำให้เราโตขึ้นแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจะต้องกลับมายืนและเข้าใจตัวเองว่า
ครับ ครับ อืม
สุดท้ายเนี่ยผมไม่อยากจริงๆนะให้นักลงทุนรุ่นใหม่เข้ามาและหนึ่ง
อืม
ผมจะออกจากงานละ
ครับ
ผมจะเป็นนักลงทุน full time
อืม
ผมคิดว่าเพื่อนผมทำได้ผมก็ทำได้
อืม
คือ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ
ครับ
การฟัง YouTube และหาข้อมูลและเข้าสัมมนาทุกอย่าง
อืม
คุยกับคนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้หมายถึงคุณจะสำเร็จนะ
อืมครับ
อย่าหลอกตัวเอง
อืม
ลงทุนถ้าไม่รู้ว่าของจริงของปลอมลงทุนทีละน้อย
อืม
แล้วอย่าหวังว่าการลงทุนคือการเลี้ยงชีวิต
อืม
ให้หวังว่าความลงทุนคือความท้าทายและโอกาสที่ได้เข้าร่วมเป็นเจ้าของกิจการที่เราชอบ
อืม
คิดแค่นี้อย่าคิดมากกว่านี้
ครับ
แล้วมันจะดีขึ้นเรื่อยๆจนวันหนึ่งรู้สึกว่าโห
อืม
ทำไมเราเดินมาได้ไกลขนาดนี้
อืม
เป็นการเริ่มต้นแนวคิดที่ดีอย่าคิดเข้ามาว่าง่าย เร็วได้เยอะ
ครับ
สบายมาก
อืม
จะเป็น จุดเริ่มต้นของความเสียหายและความผิดพลาดตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเพียงแค่ โดนหรือยัง
อืม
ถึงเวลาแล้วอย่างที่เขาจะประหารคุณ
นี่คือการบอกเล่าประสบการณ์การลงทุนนะคะผ่านร้อนผ่านหนาวกันมานะคะสำหรับนักลงทุน2ท่านนะคะที่เป็นต้นแบบแบบนี้นะคะอาจจะมีสไตล์ที่เหมือนกันบ้างหรือว่าแตกต่างกันไปบ้างตามแต่แบบที่ตัวเองถนัดนะคะก็อยากจะนำข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะมาเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่เป็นนักลงทุนทุกๆท่านนะคะให้เลือกประยุกต์ใช้นะคะแล้วก็ปรับใช้กับสไตล์การลงทุนของตัวเองนะคะให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนี่คือหลากหลายเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันนะคะผ่านรายการก้าวทันตลาดทุนในวันหยุดนี้วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะดิฉันสินิดาเพชรเวรกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ